เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่อง key นะครับ การที่ทำให้ object เคลื่อนที่ได้เนาะ อันดับแรกเลย new composition ก่อนนะครับ วันนี้ทำที่ไซส์ เอช ดี วี แล้วกัน เหมือนเดิมเลย เอาเฟรมสัก ร้อยเฟรม นะครับร้อยเฟรมก่อน เรา new ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ import ตัว footage เข้ามาก่อนนะครับ footage ที่ใช้ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะฮะ After Effects Footage อ่ะ ลูกบอลดีกว่า ลากลงมาเลย เวลา import เข้ามาก็มันก็จะอยู่ใน interface ของโปรเจกต์นะครับ ก็ลากลงมาที่ composition ข้างล่างได้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอธิบาย tool ตรงนี้เครื่องมือ เท่าที่ใช้ นะครับ เท่าที่ใช้ก่อน อันดับแรก เราจะเห็นลูกศรข้างหน้าตรงนี้นะครับ เห็นไหม โอเค ลูกศรข้างหน้านี้เปิดเข้าไปดูนะครับ เปิดเข้าไปดูสิ่งที่มันจำเป็นต้องใช้ อันดับแรกที่เปิดเราเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะคือ transform นะครับ transform ก็คือเอาไว้ขยับนู่นขยับนี่นั่นเอง เปิดเข้าไปดูที่ลูกศรอีก จะเห็นว่ามันจะมีหลักๆอยู่ ห้า อันในนี้นะครับ anchor point ตรงนี้คืออะไร ส่วนใหญ่ผมไม่ไม่ค่อยยุ่งกับมัน อันนี้ก็คือเรียกอีกอย่างก็คือจุดหมุนนั่นเองนะครับ จุดหมุน จุดหมุนเป็นไง จะสังเกตว่าตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ จุดหมุนตรงนี้ จริงๆมันจะจะต้องถูกขยับเลื่อนไปไว้ที่ตรงกลางของลูกบอลเนาะ tool ที่ใช้ขยับนะครับ tool ที่ใช้ขยับ เราใช้ tool นี้กันนะครับ คลิกเลือกที่ tool เสร็จปุ๊บ เราลองขยับดูนะครับ จะสังเกตว่าขยับจุดตรงนี้ได้นะ จุดตรงนี้ขยับทำไม โอเค เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดู ถ้าจุดตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมจะสาธิตด้วยกันผมลอง เออใช้ rotate แล้วกัน จะเห็นว่ามันจะหมุนจากจุดตรงนี้ นะครับ ที่ผมขยับมาไว้ตรงนี้ ฉะนั้นเวลาเราทำงานเราก็ควรจะ ให้ความสำคัญกับจุดหมุน ด้วยนะครับ เอาไว้ที่ตรงกลางแล้วกันจุดหมุน โอเค ถัดมานะครับ anchor point ข้ามไป ถัดมา position position เอาไว้ทำอะไร เปลี่ยน tool มาเป็น cursor เหมือนเดิมก่อน ก็เอาไว้ขยับอย่างนี้ฮะ จะเห็นว่าเวลาขยับตัวเลขมันจะวิ่งนะครับ ก็คือตอนนี้เราทำงาน สองมิติเนาะ แกน x กับแกน y x ก็คือด้านนี้นะครับ ด้านแนวราบ ส่วนแกน y ก็คือด้านแนวตั้งแนวสูงนั่นเอง จะสังเกตว่า ถ้าผมขยับ เห็นไหม ขยับขึ้นลงตัวเลขข้างหลังตรง position ตรงนี้ ก็จะขยับนะครับ เห็นไหมตัวเลขข้างหลังของ position อ่าก็คือแกน y อ่าอันนี้คือแกน x scale ไว้ใช้ทำอะไรก็ย่อขยายนั่นเอง มันจะถูกล็อกให้มันเท่ากัน ถ้าเราไม่อยากให้มันเท่ากัน เราก็สามารถนี่ไงเห็นไหมปลดออกได้นะครับ แล้วแต่งาน โอเค ส่วนอันตรงนี้ rotate นะครับ rotate ก็เอาไว้หมุนเนาะ เอาไว้หมุน สังเกตว่าหมุนแล้วมันยังไม่ center เท่าไหร่ก็ขยับนิดหน่อยแล้วกัน แล้วก็ลองหมุนเนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนตัวเลขข้างหน้าคืออะไร ตัวเลขข้างหน้าคือจำนวนรอบนะครับหนึ่งรอบเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าเราพิมพ์ไปสองรอบก็มันก็จะหมุน สามร้อยหกสิบ องศา แต่ตอนนี้มันจะไม่ถูกขยับอะไร เพราะเรายังไม่ได้ key มันนะครับ ผมตั้งเป็นศูนย์ให้หมดก่อน opacity เอ่อ opacity เอาไว้ทำใสนะครับ opacity หรือโปรแกรมอื่นทั่วไปเขาเรียกว่า อ่า transparent เนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆที่เราใช้ส่วนใหญ่เราจะใช้อยู่ สาม อันนี้นะครับ position scale และ rotation ทุกโปรแกรมหลักๆก็จะใช้อยู่ สาม อันนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม ทรี ดี ทุกโปรแกรมก็ต้องมี tool อย่างนี้เหมือนกันที่ต้องทำให้มันขยับได้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองขยับดูนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือมันจะมีไอคอนโลโก้นาฬิกาอยู่ข้างหน้านะครับ โลโก้นาฬิกาจับเวลาตรงนี้เนี่ย ทุกครั้งเวลาเราจะทำงานเราจะต้องมาติ๊กที่ตรงไอคอนนาฬิกาตรงนี้ก่อนนะครับ เฉพาะครั้งแรกนะครับ จะเห็นว่าพอเราติ๊กที่โลโก้ไอคอนนาฬิกาเสร็จปุ๊บ มันถึงจะโชว์ตรงนี้ให้เราดูนะครับ ถ้าเราติ๊ก สมมุติว่าเราทำงานอยู่ ติ๊กเข้าไปแล้ว แล้วเรา animate แล้วเรามาติ๊กอีกที ส่วนใหญ่จะไม่ใช้นะครับ ถ้าติ๊กอีกทีก็คือการลบ key ทิ้งทั้งหมดนะครับ เนี่ย เห็นไหม จะสังเกตว่าพอเราติ๊กเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันจะสร้าง key ให้ เห็นไหมครับ อ่ะ อะไรก็ตามที่มันขยับได้ ที่มันเคลื่อนไหวได้ มันจำเป็นต้องมี key อย่างน้อย สอง key ขึ้นไปนะครับ เหมือนกับว่าเราจะต้องสั่งมันก่อนว่าให้มันเริ่มขยับนะ แล้วก็ติ๊กเข้าไปก่อน key ว่า key ศูนย์นะ แล้วก็จาก key ศูนย์ให้มันขยับไป key ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ ก็อันนี้คือ ไทม์ไลน์เนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมลอง sample ให้ดูก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาลองขยับดู tool ที่ใช้ก็ใช้หัว cursor ธรรมดานะครับ ขยับดูยังไง อันนี้ลองเล่นไปก่อนนะครับ สมมติว่า key แรกผมให้อยู่ตรงนี้ละกัน ออกไปนอกจอ แล้วก็ key position นะครับ เราทำงานกับ position อยู่เนาะ แล้วก็ต่อมาให้มันขยับมาที่ สี่สิบ ละกันแล้วแต่ แล้วผมก็กดชิปค้างและลากเข้ามาเลย มันก็จะวิ่งเข้ามาเป็นเส้นตรง นี่จะสังเกตว่าเห็นไหมมันขยับได้ละ เราก็ลอง play ดูจากครั้งที่แล้วที่บอกก็คือให้ใช้ RAM Preview ตรงนี้นะครับ ก็ลอง play ดู กดปุ๊บ ก็จะสังเกตว่าเห็นไหม มันก็จะขยับจากซ้ายไปขวา ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องของการ animate เนาะ อย่างน้อยต้องมี key ขึ้นไปอย่างน้อย สอง key นะครับ อันนี้ผม animate แค่ position เฉยๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าผม animate rotation ด้วยก็ ติ๊กเข้าไปที่ rotation ก็จะสังเกตว่ามันจะมีจุดข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมอยากให้มันหมุนประมาณไหน ผมก็ลองหมุนดู หมุนไปข้างหน้า โอเค เราก็มาลองหมุน test ดูว่าเท่าไหร่ ถึงจะพอเนาะ พอได้เสร็จพยายาม key ให้มันตรงกันนะครับ เวลาเราทำงานมันก็จะง่ายขึ้น เนาะ อืม แสดงว่ามันหมุนช้าไป อะไรพวกนี้เราลองปรับดูแล้วกัน ก็อันนี้ก็เป็นแบบ ง่ายๆ ที่ผมลากตะกี้ก็คือ ไทม์ไลน์หรือ work area เนาะ เรียก work area ก็ได้นะครับ ก็ถ้าจะ preview แค่นี้ก็ลากมันมาแค่นี้ นะครับ โอเค ผมก็ให้มันหมุนเร็วขึ้น จะสังเกตว่าผมลากเกิน สามร้อยหกสิบ ตัวเลขข้างหน้าจะเป็น หนึ่ง แทน ใช่ไหม อย่างที่บอกไปแล้ว โอเค ก็ลอง play ดูว่ามันโอเคหรือเปล่า เนี่ยจะสังเกตว่ามันหมุนมาละ เออ ค่อนข้างจะโอเคประมาณหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องของ key นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะอธิบาย จริงๆให้เราลองเล่นกันดูก่อนละกัน แล้วก็มันจะมีกฎเวลาเราทำ animation เนี่ย มันจะมีกฎของ animation นิดหน่อย เอ่อ อย่าเรียกว่ากฎเลย เรียกว่าเสน่ห์ของมันละกัน เอ่อ ง่ายๆก็คือว่าเมื่อก่อนเวลาเราทำ animation เนี่ย เราไม่ได้ทำกับคอมพิวเตอร์เนาะ เวลาเราขยับอะไรพวกนี้ อย่างเช่น เอ่อ ยกตัวอย่างที่เขาชอบยกตัวอย่างก็คือ bouncing ball bouncing ball คืออะไรก็คือบอล บอลเด้งนั่นเองเนาะ บอลเด้งอย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวลองลากให้ดู จากที่สูงลงมาที่ต่ำอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เอ่อ เราลองคิดตามง่ายๆก่อนนะ เอ่อ อะไรก็ตามที่มันตกจากที่สูงลงมาถึงที่ต่ำเนี่ย มันจะเด้งช้าลงใช่ไหมครับ เอ่อ ตามแรงโน้มถ่วงเนาะ ผมมีรูปสาธิตให้ดูแล้วกัน ผม เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค เอ่อ ตัวอย่าง นะครับ เอ่อ ยกตัวอย่างจากหนังสือนี้ละกัน Animator Survival Kit นะครับ หาซื้อได้ทั่วไป อ่ะ เราจะสังเกตว่า เนี่ย ผมจะให้ดูรูปตามนี้แล้วกัน จะสังเกตว่าลูกบอลก็คล้ายๆกับลูกตะกี้ใช่ไหมครับ ที่ผมให้ดู ตัวอย่างเรื่องของ key ไป เนี่ย ลูกบอลจะสังเกตว่าอันนี้เป็นโจทย์ที่เขาชอบให้สั่งกัน ให้ลองลอง test animate ดูว่าการ animate จะเป็นไง บอลที่ตกลงมาจากที่สูงย่อมจะตกเร็วกว่าตอนขึ้นใช่ไหมครับ จะเห็นว่าตอนลงเนี่ย เนี่ยมันก็จะเด้งเป็นอย่างนี้ แล้วก็ความช้าลงมันก็จะเริ่มช้าลงช้าลงช้าลง อ่ะ คราวนี้ สิ่งที่อยากให้ลองทำดูก็คือ เดี๋ยวเราจะไปลองทำบอลเด้งในโปรแกรม After Effects ดูนะครับ คิดว่าหัด animate ด้วยละกันเนาะ โอเค ลองทำดู ก็เปิด After ขึ้นมา ง่ายสุดก็เดี๋ยวเราเอารูปนี้เข้าไปไว้ใน After ก็ได้นะครับ ไอ้รูปไกด์ตะกี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ใช้คำสั่ง import เข้าไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ อ่า เดี๋ยวเรา import รูปนี้เข้ามาไว้เลย ให้ดูเป็น background ขั้นแรกก็คือลองดับตามเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค ตามรูปนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจว่า เออ มันทำงานได้ยังไงเนาะ อันนี้ตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ายังไง เอาประมาณหนึ่งก็พอ อืม ขยายก่อน อ่า นิดนึงนะครับ เอ่อ พวกนี้มันมี shortcut เหมือนกัน ผมอาจจะข้ามไป shortcut ถ้าเราไม่อยากเปิดมาให้แล้วให้เห็นมันทั้งหมดอย่างนี้เนี่ย shortcut คืออักษรนำหน้าพวกนี้ทั้งหมด อ่า position ตัว P ใช่ไหมครับ กดตัว P ไปจะสังเกตว่ามันโชว์แค่ position อ่า ถ้ากดตัว R R ก็คือ rotation ใช่ไหมครับ จะสังเกตว่ามันก็เปลี่ยนชื่อเป็น R ละ scale ตัว S นะครับ ส่วน opacity เนี่ย อ่า เขาใช้คำว่า transition เนาะ opacity ทำไมไม่ใช้ตัว O ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะชนกับคำว่า open มั้ง อ่า ถ้าเราอยากเปิดเพิ่มทำไง อ่า position แล้วอยากกด rotation เพิ่มก็ shift นะครับ shift ก็คือการ plus บวกเพิ่มนั่นเอง shift R ก็ position scale อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองทำบอลเด้งดูคร่าวๆอันนี้ดูเป็นไกด์นะครับ ก็ key position ไปนะ บอลตก จะสังเกตว่าผมปิดตรงนี้ก่อน จะสังเกตว่ามันมีจุดไข่ปลานะครับ จุดไข่ปลาตรงนี้คือจำนวน key นะครับ key ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จำนวนเฟรมครับ เฟรมที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ใช้อยู่ห้าเฟรมตอนตกใช่ไหม ประมาณนั้น ตกเสร็จปุ๊บบอลเด้งยังไง ก็ดื้อๆเลยอย่างนี้ อืม แล้วก็ตกอีกทีหนึ่งคร่าวๆ แล้วก็ต้องมีขึ้นใช่ไหมครับ ก็ลองดูแบบคร่าวๆเลย อืม แล้วก็ค่อยๆช้าลงโดยประมาณเนาะอ่ะ แล้วเราลองเพลย์ดูก่อน เดี๋ยวค่อยขยับคีย์นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็คือคร่าวๆ อย่าลืมว่าตอนตกมันจะต้องใช้คีย์น้อยกว่าตอนขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าสังเกตกดซูมเข้าไปดูกดบวกนะครับ กดบวกก็จะซูมดูเฟรมตรงนี้ได้ แล้วจะเห็นว่ามันเป็นแหลมๆ ถูกไหม มันสามารถดัดได้นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย วิธีการดัดดัดยังไง จริงๆก็ควรจะดัดให้มัน smooth เนาะ แล้วก็ก่อนดัดเดี๋ยวเราลองปรับเฟรมดูก่อน อันนี้ตกมันใช้เฟรมเท่านี้ใช่ไหมครับ ตอนขึ้นใช้เฟรมมากกว่า ถ้าจะขยับเฟรมเราก็คุมทั้งหมดนะครับ เลือกพื้นที่ข้างนอกกดเมาส์ค้างแล้วก็ลากเข้ามาขยับได้เลย โอเค ตอนขึ้นผมตรงนี้ผมใช้เฟรมมากกว่าหน่อย ลงนับดูตามจำนวนจุดไข่ปลาก็ได้ครับ ขึ้นมากลงน้อยเนาะ ลง ลงตรงนี้อาจจะขยับเข้ามาอีกให้มันน้อยลง แล้วขึ้น อ่ะ select มันก่อนถึงโชว์ ขึ้น โอเค ตรงนี้ลง ลงตรงนี้ก็อาจจะน้อยหน่อย แล้วตรงนี้ขึ้น ขึ้นตรงนี้ก็อาจจะเยอะไป ใช่ไหมครับ โอเค คราวนี้เราลองเพลย์ดูใหม่เนาะ ใช้แรม preview ดู จังหวะขึ้นตรงนี้ช้าไป อาจจะให้เฟรมมันน้อยกว่านี้ ก็คือตรงนี้นี่เอง ผมก็ขยับ อืม ประมาณนี้ พอไหม ก็ลองเพลย์ดู อืม คราวนี้ตอนลงครั้งแรก มันอาจจะเยอะไป ให้มันน้อยกว่านี้ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราลองดัดโค้งดูนะครับ ดัดโค้งทำ smooth วิธีการดัดก็คือมาที่ตัวไอคอนปากกาตรงนี้เนี่ย กดค้างเข้าไป จะเห็นว่ามันมี convert vertex to เนาะ เลือกเข้าไปเสร็จปุ๊บ มาจิ้มที่หัวมันได้เลยนะครับ กดค้าง แล้วก็ดัดให้มันโค้ง มันจะมีขาสองข้างนะครับ ก็ซูมเข้าไปดูแล้วก็ดัดให้มันโค้งๆไปก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวเราลองกด play ดูใหม่ว่าสิ่งที่ได้มันเป็นไง อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็ลอง test animate ดูก่อน อืม จริงๆบอลก็ควรจะหมุนไปด้วยใช่ไหม หมุนทำไงดีอ่ะ ก็ง่ายสุดก็ key rotation ไว้ใช่ไหมครับ key ให้มันเกิด key ข้างหน้าก่อน แล้วไป key สุดท้ายเลยละกัน อันนี้คร่าวๆ อ่ะ key ที่สุดท้ายหมุนไปข้างหน้าเท่าไหร่ดี ก็ลองดู อ่ะ สมมติว่าผมหมุนมาประมาณนี้ละกัน อ่ะ เนี่ย เห็นไหมว่ามันหมุน ปุ๊บ แล้วมันหยุดเลย เดี๋ยวค่อยสอนเรื่อง เอ่อ slow in slow out อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกก็มันก็คือกฎของ animation หรือเสน่ห์ของมันนั่นเองที่แบบใช้กันมาตั้งแต่ตอนทำ ทู ดี อะครับ ทู ดี ของพวกดิสนีย์พวกอะไรพวกนี้ที่ที่ที่ใช้กฎนี้ขึ้นมาเนาะโอเค เสร็จแล้วอย่าลืมเซฟนะครับ เดี๋ยวผมก็เซฟเก็บไว้ก่อนอืม